잘 자요.
มาแล้วครับขมวดคลิปของน้องฐิสาวันนี้มีอะไรยังไงกันบ้างเก็บเรียบเรียงและนำมาฝากนะครับตอนนี้ตามเวลาประเทศไทย ยี่สิบสองนาฬิกาจุดหนึ่งห้า น้องเพิ่งปิดไลฟ์ไปเมื่อกี้เองนะครับแหมเมื่อวานไม่ได้มาไลฟ์แต่วันนี้นะครับแหมมาเช้าแล้วก็บอกว่าจะมาแป๊บๆแหมเยอะกว่าวันก่อนๆอีกนะครับทุกครั้งเราจะเห็นมาประมาณสักเอ่อสองทุ่มจนถึงสี่ทุ่มนะครับวันนี้มาทุ่มกว่าๆแล้วก็ออกไลฟ์นะครับเอ่อประมาณสี่ทุ่มกว่าๆเลทเลยเวลามานะครับต่อเวลาบาดเจ็บเยอะเลยนะครับก็มีบริบทของคุณน้องกันนะครับเข้ามาพูดคุยกับน้องฐิสาด้วยนะครับทีแรกก็เข้ามาเหมือนหยิบแก้มหยอกนะครับมาเซฮัลโหลแล้วก็ไปนะครับแล้วก็นั่งสิงสถิตนะครับนั่งดูไลฟ์ของน้องอยู่นะครับเวลาคนที่เอ่อเขาเรียกว่าเป็น เอ็ม วี พี หรือว่ามีเอ่อโดนปักหมุดเนาะนะครับเขาก็จะรู้ว่าอยู่ไม่อยู่อะไรยังไงเนี่ยนะครับแหมอ่ะบริบทเริ่มต้นเอาเป็นอย่างนี้กันก็เลยกันนะครับขอสรุปขมวดให้นะครับ channel ของเราเป็นการขมวดคลิปดีคลิปเด่นคลิปดังคลิปกระแสโซเชียลนะครับคลิปนี้เป็นคลิปของน้องฐิสานะครับที่ออกมาไลฟ์ก่อนที่จะนอน ใช้คำว่าก่อนที่จะนอนมาในการมาร์กหน้านะครับมาในการแต้มสิวมาในการเอ่อเขาเรียกว่าพูดคุยกับแฟนคลับนะครับแต่มาวันนี้เป็นช่วงกิจกรรมของ TikTok ครีเอเตอร์หลายคนนะครับก็พยายามหาแต้มนะครับแต่น้องฐิสามาวันนี้ในฉบับแบบชิลๆนะครับมาเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับมาเจอคุณเทียนมาเจอพี่เพชรมาเจอน้องมินนะครับแล้วก็โอ้โหเยอะมากนะครับดาราเกาหลีก็เจอวันนี้นะครับก็เลยเอาภาพมาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ประเด็นหลักประเด็นสำคัญก็คือนะครับวันนี้นะครับฝนตกเน็ตกระตุกนะครับก็น้องก็พยายามจะปรับเปลี่ยนนะครับพยายามจะเปลี่ยนเครื่องละแต่มันเปลี่ยนไม่ได้นะครับปิดเครื่องเก่านะครับแล้วไปเปิดเครื่องใหม่แต่ปรากฏว่ามันไม่โอนให้นะครับน้องก็มาคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสัพเพเหระไปนะครับประกอบกับน้องการเข้ามาเป็นจังหวะจังหวะนะครับก็คือแฟนคลับแหมแฟนคลับเป็นตัวดีเหมือนกันเนาะนะครับช่วยสื่อสัญญาณทวงเพลงนะครับทวงเพลงของน้องกันเมื่อประมาณสามวันก่อนเนาะ สองสาม วันกันก่อนนะครับที่ขอเพลงละกันหลับไปนั่นแหละครับแล้ววันเนี้ยกันจำไม่ได้นะกันจำไม่ได้กันไม่ได้คุยไม่ได้พูดอะไรกันไม่ได้คุยอะไรเลยมามาอยู่เฉยๆนะครับแต่แฟนคลับทวงให้นะน้องก็เลยคุยไปนะครับแล้วก็น้องกันก็มาพิมพ์ตอบนะครับเพลงอะไรเหรอจำไม่ได้อะไรยังไงประมาณนี้หรือว่าอาจจะแกล้งก็ได้เนาะ ก็เป็นโมเมนต์หลายคนที่มาดูไลฟ์วันนี้ก็อยากจะเห็นโมเมนต์ในลักษณะนี้นะครับ ก็มีหลายคนพยายามเชียร์ให้ขึ้นจอ เอาจริงๆอ่ะน้องกันก็ไม่ได้คุยไม่ได้ทำอะไรครับคือมาดูเฉยๆเนาะนะครับ แต่แฟนคลับสิครับแหม ตัวปั่นอย่างดีเลยนะครับ ก็มานั่งพูดคุยกันเนาะนะครับ จากนั้นก็อย่างที่บอกนะครับ มาฟังเพลงของของน้องกันเอ่อฟังได้แป๊บเดียว สาย พี เค เข้ามารัวๆเลยนะครับ สาย พี เค เข้ามาก็เป็นเอ่อคนรู้จักนี่แหละครับ เข้ามา พี เค นะครับ เข้ามาพูดคุยกัน แป๊บๆหนึ่งก็ออกไปนะครับ แล้วก็ตั้งใจจะฟังเพลงใหม่ก็อย่างที่บอกนะครับเอ่อแป๊บก็มีมีเอ่อคนเข้ามา พี เค กันต่อนะครับ ฉะนั้นได้ฟังแป๊บๆนะครับ มันเหมือนอะไรนะ เหมือนขัดจังหวะ แฟนคลับก็บอกว่าให้ตั้งใจฟัง โอ้โห เกิดมาเป็นน้องพิชชานี่อื้อหือ ก็ อย่างว่านะครับ ก็ต้องตามใจแฟนคลับนะครับ ก็ต้องออกมา ตั้งใจฟังนะครับ <laughs> น้องทิชาก็ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ ออกมาฟังรอบนี้ไม่แผ่วเลยนะครับ ก็ ออกมาฟังประมาณสักแป๊บๆนะครับ ปาวานก็มานะครับ ที่เห็นไปนะครับ ทิชาก็ว่า อ้าว คุณออกไปเติมเหรียญนี่เองนะครับ ปลาวานปล่อยปล่อยมาปล่อยปลานะครับ กว่าจะปลาปล่อยก็ดึกอยู่เหมือนกันนะ จากนั้นมันก็พูดคุยนะครับ แต่ก่อนปิดอีกนิดนึงนะครับ พี่เพชรก็เข้ามานะครับ พี่เพชรก็เข้ามาพูดคุยมาส่งของขวัญนะครับ พี่เพชร เอ่อ ก่อนหน้านี้นะครับ พี่เพชรนี่เป็น เอ็ม วี พี เวลห้าสิบนะครับ ก็ไม่แปลกหรอกนะครับ ที่จะส่งของขวัญ ก่อนหน้านี้นะครับ พี่เพชรก็พยายาม เอ่อ ใช้คำว่าไป พี เค ที่ไหนก็จะส่ง Universe อะไรยังไงประมาณนี้นะครับ อ่ะ ไม่ต้องพูดล่ำทำเพลง เราไปดู เอ่อ คอมเมนต์นะครับ เวลาที่เขาส่งมากันก่อน คอมเมนต์นี้ผมขอเอาเป็นช่วงที่ท้ายๆนะนะครับ ที่คุณกันมาแล้วก็ช่วงพี่เพชรมาช่วงที่คุย เอ่อ ระหว่างที่เขา ที่เขาอยู่บนจอนะ แต่ยุไม่ขึ้นครับ ยุให้เปิดจอคุยกันนะ ยุไม่ขึ้นจริงๆนะครับ ก็เอามาดูนะครับว่าแฟนคลับคุยอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ก็พยายามจะเป็น ตัวสื่อให้ก็แล้วกันนะครับ มีรูปร่างลักษณะประมาณไหนนะครับ ก็เอาเนื้อหาใจความมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนะครับ มา มาเริ่มกันเลยนะครับ แม่คอมเมนต์ครับ บอกได้เลยว่าพี่กันมาแล้วแหมเมื่อคุณกันมาก็ใช้คำว่าเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆต่างก็ใช้คำว่าสนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับแหม ก็บอกว่าพี่กันวันนี้อะไรยังไงมาหรือเปล่านะครับ ถามกันตั้งแต่ต้นมาถึงก็แซวกันซะแล้วนะครับแหม จากนั้นก็เป็นการขอเพลงนะครับ ใช้คำว่าเพลงจะเอาเพลงอะไรนะ แต่แฟนคลับก็ช่วยกันคิดนะครับ แต่สุดท้ายนะครับ อย่างที่บอกเลือกเพลงยาวๆไปฟังไปไม่ทันจบหรอกนะครับ เพราะว่า <laughs> คนมาขอ พี เค กันเยอะนะครับ แต่วันนี้เน็ตกระตุกเยอะนะนะครับแหมมันสะดุดสะดุดนะครับ อาจจะเป็นเพราะฝนตกด้วยก็เป็นไปได้ บางคนก็บอกว่าขยุกขยิกขยับหรือเปล่า มันทำให้คลื่นนะก็จินตนาการกันไปเองนะครับอ่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับที่บริบทที่คุยกับแฟนคลับนะครับ ก่อนที่น้องจะปิดไลฟ์เนาะนะครับ แต่บอกได้เลยว่าโมเมนต์มันมีมันมีอยู่หลายช็อตอยู่เหมือนกันณตอนนี้เรายังตอบไม่ได้นะครับว่าคลิปคืนนี้นะครับช็อตไหนจะเป็นช็อตดีช็อตเด็ดคลิปเด็ดคลิปดัง เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะครับ ผมจะสรุปให้อีกทีหนึ่งว่าคืนนี้จะเป็นช็อตไหนแต่เท่าที่ดูนะครับว่าน่าจะเป็นช็อตเอ่อตอนตอนท้ายๆมากกว่านะครับที่น้องกันเข้ามาพูดคุยนะครับ แล้วก็มีการเอ่อเขาเรียกว่ามีการยุให้เปิดจอชนจอนะครับ คือบางทีก็มานั่งพูดคุยมานั่งร้องเพลงนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ มีเพื่อนเข้ามาร้องเพลงให้ฟังนะครับ แล้วก็มาเล่นกีตาร์ให้ฟัง นะครับ หลายคนก็ยุให้น้องกันขึ้นมาชนจอ แล้วก็เล่นกีตาร์ให้ฟังแล้วก็พูดคุยอะไรยังไงประมาณนี้นะครับ แต่ก็ยุไม่ขึ้นนะครับแหม ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าคนแต่ละคนบริบทแต่ละคนนะครับ บางคนก็ชอบเปิดหน้าคุยจอบางคนก็ไม่ชอบนะครับ บางคนก็ชอบแบบแอบมานั่งฟังเฉยๆนะครับ แต่ในบริบทของน้องกันวันนี้นะครับ มานั่งดูและให้กำลังใจกันมากกว่านะครับ เพราะว่าส่วนมากน้องกันจะไม่ค่อยพูดตราบใดนะครับ ที่ เอฟ ซี ไม่พาดพิงเยอะนะครับ อย่างเช่นวันนี้ที่น้องกันขึ้นมาพูดก็มีการพาดพิงไป สองสาม วันก่อนว่านะครับ ขอเพลงแล้วที่ที่น้องที่ยังไม่เปิดให้นะครับ ก็มาทวงสัญญงสัญญาโอ้โหเยอะมากก็มาทวงสัญญานะครับ น้องการพูดมาปั๊บเนี่ยนะครับ engage ขึ้นเลยนะครับ แต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ว่าอาจจะเป็นเพราะการส่งรูปปลาวาฬให้ engage มันก็เลยเปิดขึ้นการมองเห็น engage การมองเห็นมีผลครับผม TikTok ชอบมีการปฏิสัมพันธ์ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆยิ่งพิมพ์ยิ่งคุย แล้วก็มีการส่งของขวัญแบบนี้นะครับ การมองเห็นของ TikTok มันจะเปิดให้นะครับ มีผลจริงๆนะครับ ท้ายๆมาพี่เพชรก็มาส่งให้นะครับ วันนี้ก็ต้องใช้คำว่าเอ่อไฮไลท์ก็อยู่ในช่วงท้ายๆนะครับ ที่น้องกันนะครับเข้ามานี่ครับเป็นช่วงจังหวะที่น้องกันก็ยังงงๆอยู่นะครับ ที่เข้ามาพิมพ์ว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> อะไรนะครับอ่ะก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เป็นกระแสในช่วงนี้เลยขมวดมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็หวังว่าจะชอบนะครับ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารทางด้านโซเชียล วันนี้ขอสรุปให้เอาแค่นี้กันก่อนนะครับ พรุ่งนี้สรุปให้อีกทีหนึ่งว่าช็อตไหนจะเป็นช็อตดีช็อตเด็ดช็อตกระแสระหว่างน้องกันกับน้องฐิสานะครับแม่วันนี้อยู่สดึกเลยน้องกัน